สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มแล้วก็น้อง Power กันวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปตอบคำถาม Q&A กัน เนื่องจากว่าลงคลิป room tour ไปมีคอมเมนต์แบบอยากถามกันเรื่องฟิล์มย้ายเข้าอยู่บ้านนี้กันเยอะมากนะคะ คือไม่ใช่แค่ในคอมเมนต์ของคลิปล่าสุด ยังมีใน IG Story เวลาฟิล์มเล่น Q&A กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้อาจจะได้ยินเสียงน้องร้องเยอะนิดนึงเพราะว่า อะไรไม่รู้อะคืออยู่ๆวันนี้ก็ร้องทุกคนร้องแบบ <laughs> ร้องอย่างเงี้ย ร้องได้ทั้งวัน <laughs> คือไม่รู้เหมือนกันว่าร้องทำไมนะคะ คืออาหารก็มีเล่นก็เล่นไปด้วยแล้ว คือไม่รู้ว่าต้องการอะไรเหมือนกัน แอร์ก็เปิดให้ก็ไม่ได้ร้อนนะทุกคน แต่ขี้บ่น <laughs> ฉันปล่อยเธอแล้ว เธอจะลงไหมล่ะ คือปล่อยแล้วนะ มางั้นเดี๋ยวเราจะแบบไม่เล่นกับแมวแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกัน เดี๋ยวเรามาดูคำถามแรกกันนะคะ ที่ฟิล์มเจอคำถามแรกคือทำไมฟิล์มถึงย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ ก็ขอตอบเลยว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ฝึกงาน แล้วฟิล์มก็ฝึกงานเสร็จฟิล์มก็อยากมีเนื้อที่ของตัวเองในการทำนู่นทำนี่แบบเยอะๆใช่ไหมเยอะกว่าเดิมอ่ะ เพราะว่าฟิล์มแอบติดนิสัยตอนอยู่คอนโดทุกคน เพราะว่าคอนโดมันก็เป็นห้องกว้างๆอยู่นะ มันไม่ได้เหมือนตอนฟิล์มอยู่บ้านกับพ่อแม่ที่แบบห้องมัน3คูณ3เมตรอะทุกคน แล้วมันแคบมาก แล้วมันทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราก็ยังมีบ้านอีกหลังที่แบบไม่ได้เข้ามาอยู่สักทีฟิล์มก็เลยขอพ่อกับแม่มาอยู่นะคะ สรุปก็คือได้อยู่แล้วห้องก็คือเป็นห้องใหญ่กว่าเดิมที่ฟิล์มแบบได้เอามาถ่ายคลิปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันโอเค เพราะว่าห้องหลังเนี้ยใหญ่มากทุกคนจากเตียงที่ฟิล์มเคยนอน3ฟุตครึ่งอะตอนเนี้ยเป็น5ฟุตนะคะ พวก space เนื้อที่ในช่องทางการเดินอะไรเงี้ยคือสามารถเดินไปนู่นไปนี่ได้และอีกอย่างก็คือถ้าเอาแมวมาอยู่อะไรเงี้ยคือน้องก็จะได้แบบไม่ต้องอยู่ในห้องแคบๆอะทุกคนอย่างฮีโร่ก็คือเคยเอามาอยู่ที่นี่นะแต่ว่าหลังจากที่เรารับน้อง Power มา ก็คือฮีโร่ต้องไปอยู่กับ แมวเด็กตัวอื่นที่บ้านพ่อกับแม่นะคะ เพราะว่าน้อง Power ไม่สามารถอยู่กับฮีโร่ได้ เพราะว่าวันนั้นนะทุกคนที่ฟิล์มรับน้องมาใหม่ใช่ปะและฮีโร่อะนั่งบังอยู่ตรงหน้ากระบะทรายไอ้จิ๋วเนี่ยมันไม่กล้าอึไม่กล้าฉี่ทุกคนมันก็อึมั่วนั่นเองก็ทำให้เราอะต้องเอาฮีโร่กลับไปอยู่กับลาเต้แล้วก็แมวตัวอื่นนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็ยังเจอหน้าน้องแมวแล้วก็พ่อกับแม่อยู่เพราะว่า ฟิล์มเลิกงานประมาณ4โมง4โมงครึ่งอะไรเงี้ยเราถึงบ้านประมาณ5โมง5ครึ่งเราก็จะมากินข้าวที่บ้านก่อนที่จะมาบ้านหลังนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ ว่าทำไมถึงย้ายอยู่บ้านหลังนี้ ก็คืออยากได้เนื้อที่เยอะๆนั่นแหละ ต่อไปคำถามที่2นะคะว่าแล้วทำไมถึงย้ายมาอยู่บ้านนี้คนเดียว แล้วพ่อกับแม่และน้องล่ะอยู่บ้านหลังนี้ด้วยไหมก็ขอตอบเลยว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือแยกกันอยู่เลยฟิล์มก็อยู่หลังนี้คนเดียวส่วนพ่อแม่น้องก็ยังอยู่หลังนู้นปกติ แล้วก็ห้องนอนเก่าฟิล์มอะทุกคนฟิลก็อยู่แทนนะคะ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยฟิลก็เอามาวางเครื่องสำอางทำคลิปแต่งหน้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นในช่องของ Film Happy Channel เนาะก็คือ มุมอาจจะคุ้นๆก็คือเป็นห้องนอนเก่าฟิล์มนั่นแหละตอนนี้ฟิล์มก็ยังอยู่บ้านหลังนี้ก็เลยไม่ได้อะไรกับห้องนู้นแล้วนะคะ ก็ยกให้น้องไปแค่นั้นเลย พ่อกับแม่ก็อาจจะมีแวะมาหาฟิล์มตอนเย็นๆบ้างเผื่อมาเล่นกับแมวมาดูฟิล์มอะไรอย่างงี้แค่นั้นแหละแล้วก็คำถามที่3นะคะว่า แล้วพอฝึกงานจบอะไรอย่างเงี้ยจะกลับไปถ่ายคลิปกับที่บ้านไหม ก็ขอตอบเลยว่าถึงจะฝึกจบหรือไม่จบนะคะนะตอนนี้ก็คือก็สามารถถ่ายคลิปที่บ้านได้ปกติแต่แค่ฟิล์มอะ ทำงานออกไปทำงานอะทุกคนตั้งแต่6โมง ทำงานคือออกจากบ้านอะเพื่อที่จะแบบไปหาที่จอดรถที่ทำงานก็คือถึง6โมง6โมงครึ่งเลยนะไปเช้ามากทั้งที่เข้างาน8โมงทุกคนแล้วกว่าจะเลิกงานอะ4โมง4โมงครึ่งกว่าเราจะถึงบ้านอย่างที่บอกคือ5โมง5ครึ่งมันก็เย็นแหละคือเขาก็คือถ่ายกันเสร็จไปแล้วทุกคนก็ไม่เห็นหน้าฟิล์มสักทีหรือบางทีเขาไปถ่ายงานกันวันธรรมดาไปถ่ายคลิปตะลุยกินหรือไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยเขาไปถ่ายกันวันธรรมดาฟิล์มทำงานเนี่ยทุกคนก็เลยอาจจะไม่เห็นฟิล์มเนี่ยแหละคือคำตอบที่ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นฟิล์มในคลิปก็คือฟิล์มฝึกงานนะคะทุกคนก็รอฝึกจบอาจจะเจอฟิล์มเยอะขึ้นหรือว่าบางทีช่วงเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเห็นฟิล์มในคลิปเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเผื่อฟิล์มแบบไปถ่ายด้วยแค่นั้นเองหรือว่าบางเสาร์อาทิตย์เขาไปกางเต็นท์กันอาจจะไม่เห็นฟิล์มเพราะว่า อย่างอาทิตย์เนี้ยทุกคนเขาไปกางเต็นท์กันแล้วฟิล์มไม่ได้ไปเพราะว่าตอนแรกฟิล์มมีถ่ายงาน และทีเนี้ยก็เหมือนมันถ่ายไม่ทันทุกคนแต่ว่าก็ยังมีคิวทำฟันด้วยฟิล์มก็ต้องไปทำฟันนะคะก็เลยไม่สามารถไปกางเต็นท์ได้นะจ๊ะเพราะว่าถ้าเลื่อนคิวทำฟันฟิล์มก็ต้องเปลี่ยนยางช้าขึ้นไปอีก1เดือนฟิล์มก็ไม่อยากให้ฟันมันเข้าที่ช้าเพราะว่าตอนเนี้ย ฟันหล่อแล้วนะจ๊ะนี่ก็คือคำตอบที่แบบเกี่ยวกับบ้านแล้วก็ไม่เห็นฟิล์มในช่อง Happy Channel อะไรอย่างงี้นี่คือคำตอบก็จะเป็นเหมือนแบบ คำถามยอดฮิตวันนี้ก็ถือได้มาแบบตอบให้ฟังกันแล้วนะคะว่าเพราะอะไรอะไรยังไงอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่แบบหลายคนสงสัยวันนี้ก็มาตอบให้ฟังในคลิปนี้แล้วส่วนคำถามยิบย่อยเรื่องอื่นก็เคยตอบกันไปหมดแล้วนะคะก็ไม่อยากตอบซ้ำวันนี้ก็มาตอบกันประมาณนี้แหละส่วนตอนนี้ น้องแมวหลับคาตักนะคะทุกคนตอนแรกอุตส่าห์เกริ่นไว้เลยว่าน้องอาจจะร้องไม่ร้องแล้ว หลับคาตักทุกคนจะอวดยังไงอะอวดเห็นปะเห็นนะ <laughs> น้องหลับไปแล้ว หลับปะเนี่ย หลับหรือนอนตักเฉยๆเนี่ย คือน้องแบบอ้อนมากทุกคนด้วยความที่เป็นแมวเด็กแล้วแบบ น้องไม่ได้มีแมวตัวอื่นมาแย่งความรักในห้องอะไรเงี้ยคือน้องก็เลยจะติดคนเป็นพิเศษคือนอนแบบข้างกันทุกคืนนะคะ เป็นแมวเด็กที่แบบน่ารักมากน้องประมาณ2เดือนครึ่งแล้วนะคะหลายคนก็ ตั้งชื่อให้น้องในคลิปก่อนใช่ปะฟิล์มก็แบบแอบถูกใจเลยนะเดมอนฟูจิอะไรอย่างงี้ปะแต่สุดท้ายก็คือตั้งชื่อน้องว่า Power เพราะว่า Cry Baby X Powerpuff Girl กำลังมาแรงแล้วน้องเป็นแมว3สีทุกคนก็เลยตั้งชื่อเป็น Power วงเล็บ Puff แล้วก็วงเล็บ Girl <laughs> แต่จริงๆคืออยากเรียกน้องว่า Power เพราะว่า น้องดูเป็นแมวเด็กที่มี energy แล้วก็พลังเหลือล้นมากทุกคนด้วยความที่น้องยังเป็นแมวเด็กอยู่มั้ง ก็เลยแบบแรงเยอะฟิล์มก็เลยตั้งชื่อว่า Power แต่ตอนนี้เหมือนจะหลับเพราะว่าเล่นคนเดียวไปเยอะมากทุกคนฟิล์มมีของเล่นให้น้องเต็มห้อง นอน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 เหมือนเลี้ยงลูกเลยทุกคน <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็ได้มาทำคลิปตอบคำถาม Q&A เรียบร้อยแล้ว ส่วนคลิปรีวิวบ้านรอดูในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเลิกงานวันไหนไวเนี่ยเดี๋ยวจะรีบกลับมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย